สมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติ ชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติ ชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งชาติ ความเกิด บ้าง ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งชราบ้าง ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะบ้าง ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งโสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะบ้าง เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย คือไม่พ้นจากทุกข์ ดังนี้